กล้วยต้ม กินน้ำต้มกล้วย น้ำว้า แก้กรดไหลย้อน คลิปสอง ต้มประมาณ สามสิบ นาที กล้วยมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองจากเขียวนะครับ มันจะแตก เนี่ย กล้วยน้ำว้าจะแตกอย่างนี้ แตกอย่างนี้ก็ใช้ได้เลยครับ แล้วก็เอามาเก็บไว้ เก็บไว้ใส่ตู้เย็นนะครับ ให้มันเย็นๆ แล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็น เอาไว้กิน เอาไว้กิน ตอนเย็น ตอนก่อนนอนก็ได้ แก้หิว จะช่วยให้เราแก้กรดไหลย้อนได้ นี่ครับ จะแตกอย่างนี้ถ้ามันสุกแล้ว นี่ครับ กล้วยจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองจากสีเขียวเป็นสีเหลืองแล้วก็ ไว้ ร้อนอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็น เก็บใส่ถ้วยไว้ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ ไปใส่ตู้เย็นไว้มันเก็บได้ไม่ได้นาน มันก็จะบูด นะครับ ช่วยเราแก้กรดไหลย้อนได้ ต้มให้เดือดนะครับ ประมาณ สามสิบ นาที กล้วยก็จะสุกนี่ ถ้ากล้วยสุกมันจะมีรอยร้าวรอยแตกอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถยกลงได้ ได้กล้วยจะไม่ฝาด เวลาต้มถ้ามันสุกมันจะมีรอยแตกอย่างนี้นะครับ ประมาณ สามสิบ นาที ผมเป็นกรดไหลย้อนมานาน นาน นานหลายปีเลยแหละครับ เวลา นั้นจะปวดมาก ปวดจุก ปวดจุกแน่นหน้าอกเลย หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก ผมได้ ตำรานี้มา จากที่ว่า จากที่ว่า แปล น้ำยางกล้วยแล้วมันไม่ได้ ผมเลยเห็น กล้วย เนี่ย เห็นกล้วย น้ำว้าผมก็เลยเอามาต้ม ต้มกินน้ำ กินน้ำกินเนื้อด้วย ทำให้ผมอยู่ได้ทุกวันนี้ไม่เจ็บไม่ปวดนะนะครับ ไม่เจ็บไม่ปวด ผมหายมาประมาณ สี่เดือนนะ ประมาณสี่เดือนแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่ปวดแล้วครับ แต่ก็ต้องหาต้องต้มกินอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ผมก็ต้มไว้กินนะครับเนี่ย ผมก็ต้มไว้กิน ไม่อยากปวดทรมานอีก ผมก็ต้มไว้กิน ถ้าเลิกกินแล้วไม่รู้ว่ามันจะมันจะกลับมาปวดอีกหรือเปล่า แต่อันนี้ผมหายมาสี่เดือนแล้ว ผมก็เลยเอามาแชร์ มาแชร์ให้ท่านคน ให้ทุกท่านน่ะ ไม่ใช่ทุกท่านเลย ให้ท่าน ให้ท่านผู้เป็นกรดไหลย้อนน่ะ หรือไม่คนที่ไม่เป็นก็ช่วยแนะนำให้ด้วย ว่ากินแล้วหาย ไม่ได้ซื้อในหา ไม่ได้คิดค่าจ้างอะไรครับ ท่านต้มกินได้ครับ หิวมาก็อิ่ม กินกล้วยนี่ก็อิ่มนะครับ หิวมานี่กล้วยแล้วก็อิ่มครับ นะ นี่เรา ผมก็จะเอาเก็บไว้กินนะครับ เอาใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเราไม่ใส่ตู้เย็นมันจะเก็บได้ไม่นาน มันทำให้กล้วยบูดได้เหมือนกัน ทำให้กล้วยบูดเนี่ย แล้ว อันนี้เราก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ นะ เวลานั้น นี่กล้วยมันสุกแล้วเราก็นี่มันสามารถกินได้นะครับ สามารถกินได้ สามารถกินได้นะครับ กินแก้กระหายได้ ส่วนน้ำในหม้อนี่เรา เราก็เก็บไว้เหมือนกัน กิน เก็บไว้กิน นี่แหละ เอาไว้กิน แก้กรดไหลย้อนน้ำตรงเนี้ย มันจะออกฝาดๆหน่อยนะครับ มันจะออกฝาดๆหน่อย นี่เย็นแล้วนะครับเนี่ย ให้เย็นสักพักนึงแล้ว นะ เราก็เก็บไว้กิน เก็บใส่ขวดเนี่ย ใส่ขวดเก็บไว้ใส่ตู้เย็น นะ มันจะได้ เก็บไว้ได้นาน ถ้าทำไม่ได้เยอะกินแทนน้ำได้ยิ่งดีช่วงเราเป็นหนักๆนะครับ กินแทนน้ำเลย ช่วยเรา จะได้หาย ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ เนี่ย เราก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้